นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอน้อมน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง แม้เสด็จดับขันธปรินิพพานนานมาแล้วด้วยเสียงเกล้า กราบขอโอกาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระคณะสงฆ์ ขอความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแก่ศรัทธาสาธุชนทุกท่านทุกคน ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาพูดให้ญาติโยมฟัง เดินมาเนาะเวลาลุกขึ้นเดินมาใหม่ๆมันจะเป็นรู้สึก ประมาณว่าเหนื่อยๆจะเป็นอยู่เป็นประจำเดินมาเนี่ยต้องพักเสียก่อน มันอาจจะเป็นโรคอะไรสักอย่างในร่างกายของเราก็อาจจะเป็นได้เนาะ มีอะไรก็จะพูดไป พูดไปตามที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านได้มอบหมายให้นั่นแหละ มอบหมายให้พูดธรรมะก็จะเล่าธรรมะว่าพวกเราทั้งหลาย ที่มาปฏิบัติธรรม มาประพฤติมาปฏิบัติธรรมเนี่ยมันได้อะไรจากการประพฤติจากการปฏิบัติธรรม สำหรับผู้มองคือพระนี่ก็มองการประพฤติการปฏิบัติธรรมของญาติโยม มองการประพฤติปฏิบัติธรรมของศรัทธาสาธุชน ด้วยพระสงฆ์ด้วยมันเห็นอะไร เห็นมงคลเห็นมงคล มงคลนั้นนะมีอยู่38ประการนู่นนะ มงคลที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้นะมีอยู่38ประการมงคลของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย แต่ที่เห็นอยู่นี่มีอยู่5ข้อ5ข้อนั้นมีอะไรบ้าง 5ข้อนั้นมีอะไรบ้าง มีคาละโวจะนิวาโตจะ สันตุถีจะกตัญญุตา กาเลนะธัมมัสสวนังเอตมังคารมุตตมังเนี่ย มันมีอยู่5ข้อนี่แหละที่เห็นนะ มันอาจจะได้มากกว่านั้นอีกมันอาจจะได้มากกว่านั้นทำไมถึงบอกว่ามันอาจจะได้มากกว่านั้น ก็คือว่าเราทั้งหลายพากันประพฤติพากันปฏิบัติแต่ละท่านแต่ละคนบุญบารมีมันไม่เหมือนกัน บางคนปฏิบัติมามากบางคนปฏิบัติมาน้อยบางคนก็มาพึ่งมาปฏิบัติ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะก็จะเล่าเรื่องของการที่พูดไปเมื่อกี้นี่แหละว่าคารโว คารโวนี่ก็คืออะไรคือความเคารพ คือความเคารพนะเคารพนบไหว้นี่แหละคารโวจะนี่คารโว เรามีคารโว คือเรามีการเคารพนบไหว้มันเป็นมงคลเนี่ยมงคลข้อแรกเลยเนี่ยที่เห็นเห็นนะที่เห็นเห็น มันได้เคารพนบไหว้ญาติโยมก็มีความอ่อนน้อมถ่อมตน พระสงฆ์ก็มีความอ่อนน้อมถ่อมตนมีการกราบไหว้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่มาเห็นกันก็กราบไหว้กัน ใครบวชก่อนใครบวชที่หลังเคารพกันอย่างนั้น ญาติโยมสาธุชนผู้มาประพฤติมาปฏิบัติธรรมก็เคารพพระสงฆ์ เมื่อเคารพพระสงฆ์นะพระสงฆ์ก็สอนง่ายนะทีนี้สอนง่ายก็เลยเป็นมงคลข้อที่สองก็คือว่าง่ายสอนง่าย ว่าง่ายสอนง่ายอย่างไร ว่าง่ายสอนง่ายก็คือบอกให้นั่งก็นั่ง บอกให้เดินก็เดินบอกให้จัดแถวก็จัดนะบอกให้วางดอกไม้อย่างนั้นวางดอกไม้อย่างนี้ ได้หมด ครูบาอาจารย์บอกอะไรก็ทำตามหมดเพราะอะไรเพราะมันยอมแล้วไง มันยอมแล้วนอบน้อมแล้วนอบน้อมผู้ใดนอบน้อมพระพุทธเจ้า เคารพพระพุทธเจ้าเคารพพระธรรมเคารพพระสงฆ์ เคารพพ่อแม่ครูบาอาจารย์เมื่อเคารพพ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วก็เลยครูบาอาจารย์ก็เลยแนะนำคำสอนสอนเราได้คือเรา นอบน้อมแล้วเราก็เชื่อฟังด้วยทีนี้ เมื่อมีการเชื่อฟังแล้วทีนี้มันเกิดผลขึ้นมานะมันเกิดเป็นมงคลข้อต่อไปอีกมงคลข้อต่อไปก็ มันว่าง่ายแล้วเนาะว่าง่ายแล้วก็มีความสันโดษมีความสันโดษในการมาประพฤติมาปฏิบัติธรรมเนี่ยมันสันโดษมันสันโดษอย่างไรไม่มีใคร เอาบ้านเอาเรือนมาด้วย ใช่ไหม ไม่มีใครเอาบ้านเอาเรือนมาด้วยแล้วก็ไม่มีใคร นำสิ่งของที่ว่าอำนวยความสะดวกมาด้วย ส่วนมากก็จะมีกฎมีเต็นท์ธรรมดา กินอาหารก็ไม่มากด้วยภาชนะก็เป็นภาชนะอันเดียว ภาชนะอันเดียวก็ไปตักตักเอา บางคนก็อาจจะมีหิ้วบ้าง <laughs> ก็มีบ้างเล็กน้อยแต่ทีนี้ทั้งนั้นก็หมายความว่ามันมีความสันโดษ สันโดษก็คือยินดีในของที่มีอยู่นะยินดีในของที่มีอยู่ไม่ใช่ว่าสันโดษมักน้อยนะยินดีในของที่มีอยู่ของที่มีอยู่มีอะไรล่ะเรามาปฏิบัติธรรมมันไม่มีอะไรมากมาย มันตัดภาระออกไปหมดตัดบ้านตัดเรือนตัดที่อยู่ที่อาศัยความสะดวกสบายต่างๆมันตัดออกไป อยู่แบบเรียบง่ายนั่นแหละมันมีความเรียบง่ายอย่างนั้นแหละมันเลยมีความเป็นมงคลอยู่ในนั้นก็คือมันสันโดษ สันโดษยินดีในของที่มีอยู่นะของที่มีอยู่เราอยากจะได้มันมากกว่านี้ดีกว่านี้มันก็ทำไม่ได้ มันทำไม่ได้เมื่อมันทำไม่ได้ ก็ อยู่ในส่วนที่เรียกว่าพอดีพอดีกับการที่ว่าผู้มาประพฤติมาปฏิบัติมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ มันจะเป็นอย่างนี้ไม่ว่าพระไม่ว่าโยมนะเมื่อเขามาสถานที่อย่างนี้แล้ว มันก็จะมีอย่างนี้เป็นลักษณะที่ไม่มากนะไม่มากไปก็ง่ายอยู่ก็ง่าย ถ้าเป็นพระนี่ก็ไปเหมือนนกเลยไปเหมือนนกไปเหมือนนกอย่างไรเวลามันจะไปไหนมาไหนมันก็บินไปเลย บินไปเลยไม่จำเป็นจะต้องว่าเอารังไปด้วย จำเป็นจะต้องเอาต้นไม้ไปด้วย มันก็บินไปเลยนั่นแหละคือลักษณะที่ไปง่ายถ้ามันมีความสันโดษแล้วมันไปง่าย ถ้ามันไม่สันโดษแล้วทีนี้มันก็ไปยากนะมันไปยากเดี๋ยวก็ติดอันนั้นเดี๋ยวก็ติดอันนี้ เมื่อมีความสันโดษเป็นมงคลแล้วทีนี้ความสันโดษเป็นมงคลแล้วมันก็มีความกตัญญูด้วย ความกตัญญูก็คือรู้คุณนั่นเอง รู้คุณผู้ใดล่ะรู้คุณพระเดชพระคุณหลวงปู่ชา เรารู้คุณท่านเนาะท่านแนะนำคำสอนก่อนที่ท่านจะมาแนะนำคำสอนเรานี่ ท่านก็ประพฤติปฏิบัติมาแล้วนะประพฤติปฏิบัติมา จนเห็นแล้วรู้แล้วเห็นแล้วนั่นแหละจึงเอามาบอกเราเอามาสอนเรา ทีนี้เราผู้ได้ยินผู้ได้ฟังอย่างอาตมาภาพนี่ก็ได้ยินนะ ได้ยินได้ฟังได้ยินได้ฟังได้เห็นแต่ก็เห็นตอนท่านป่วยแล้วตอนท่านอาพาธหนักแล้ว จึงได้เห็นอย่างนี้นะ เมื่อได้เห็นได้ยินได้ฟังแล้วเราก็มาต่อยอดเอามาประพฤติเอามาปฏิบัติดูเมื่อประพฤติปฏิบัติดูแล้วมันเกิดผลขึ้นมาเนี่ยเมื่อมันเกิดผลขึ้นมาเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าเรามีความ กตัญญูคือรู้คุณนั่นแหละรู้คุณแล้วรู้จักตอบบุญแทนคุณอีกด้วยนั่นนะ มีกตเวทีด้วยกตัญญูกตเวทีตาอย่างนี้นะ รู้คุณแล้วก็ตอบคุณด้วยนั่นแหละมันก็จะเป็นคนดี คนดีก็เลยอยู่ตรงนี้เราทั้งหลายทุกท่านทุกคนที่มาแล้วนี่แหละ ก็เลยล้วนแล้วแต่เป็นคนดีเพราะอะไรเพราะเรามีความกตัญญูอยู่ในนั้น และข้อสุดท้ายของ มงคลที่เห็นนะก็คือการฟังธรรมนี่แหละ การฟังธรรมกาเลนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคารมุตตมัง การฟังธรรมตามกาลเป็นมงคล การฟังธรรมตามกาลเป็นมงคลการนี้คือการฟังธรรม เพราะอะไรจึงเรียกว่าเป็นการฟังธรรมก็เพราะว่าครูบาอาจารย์นะครูบาอาจารย์ ท่านกำหนดอย่างหลวงพ่อพระครู นิมิตวิริยานุกูลนั่นแหละท่านก็ประกาศอยู่แล้วว่าฟังเทศทั้งคืนจัดไว้15 16กัน15 16กัน <laughs> จัดไว้อย่างนั้น เราก็เลยว่าวันนี้เป็นวันแห่งการฟังธรรมแล้วเป็นการแห่งการฟังธรรมแล้วไม่ไปอย่างอื่น ถึงมันจะเป็นเวลากลางคืนเราก็สามารถที่จะฟังได้ฟังได้ด้วยอะไรจึงฟังได้ ด้วยความอดทนด้วยความอดทนด้วยความภาคเพียรนี่แหละถ้าไม่มีความอดทนก็ไปนอนแล้วล่ะไปนอนแล้วญาติโยมสาธุชนหลายๆคนก็ไปนอนแล้ว แม้แต่พระก็ไปแล้วอาตมาภาพก็อดเอาเหมือนกันนะทนเอาเหมือนกันเพราะว่าอะไรเพราะว่าจะได้ เล่าธรรมะบางสิ่งบางอย่างให้ญาติโยมฟังที่เราเล่ามานี่5 ข้อแล้วนะ5 ข้อแล้วข้อที่แรกนั่นคือความเคารพนบไหว้ ความเคารพนบไหว้เกิดขึ้นกับผู้ใดผู้นั้นก็เลยมีมงคล มีความเคารพนบไหว้ก็เป็นคนว่าง่ายสอนง่ายคือมันยอม ว่าง่ายสอนง่ายก็เป็นมงคล มีความสันโดษก็เป็นมงคลมีความกตัญญูก็เป็นมงคลมีการฟังธรรมเนี่ยฟังธรรมการฟังธรรมมีอานิสงส์อยู่5 อย่าง 1ผู้ฟังย่อมได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยฟัง 2สิ่งใดได้ฟังแล้วแต่ยังไม่เข้าใจชัดย่อมเข้าใจในสิ่งนั้นชัด 3บรรเทาความสงสัยลงเสียได้ 4มีความเห็นถูกต้องได้ 5จิตของผู้ฟัง ย่อมผ่องใสเนี่ยคืออานิสงส์แห่งการฟังธรรมการฟังธรรมเราฟังมาแล้วหลายกันนะหลายกัน กันไหนๆก็กันอะไรไม่ได้นะถ้าเราไม่น้อมมาใส่จิตใส่ใจของเราถ้าเราน้อมมาใส่จิตใส่ใจของเรานั้นมันก็สามารถที่จะกันได้ครูบาอาจารย์ท่านพูดอะไรมา เราเอาไปต่อยอดไปต่อยอดบางครั้งบางทีสิ่งที่ครูบาอาจารย์ท่านพูดนะมันถูกกับสิ่งที่เราทำมา มันทำมาด้วยอะไรด้วยความทุกข์ยากด้วยความลำบากด้วยความว่า มันจะตาย <laughs> มันจะตาย มันจะตายแล้วมันก็เลยทำอย่างที่ครูบาอาจารย์ท่านพูดยกตัวอย่างเมื่อคืนที่ผ่านมาเนาะ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูโอภาสวุฒิกรท่านเทศไปเทศไปแล้วบทจะสรุปท่านก็มาเล่าเรื่องของการ ที่ท่านไม่สบายท่านไม่สบาย หายใจมันเหมือนกับว่าลมมันไม่เข้าลมมันไม่เข้าเมื่อลมมันไม่เข้าแล้วท่านพยายามเอาลมเข้าเมื่อเอาลมเข้าแล้วมันออกเองนะ ถ้าเป็นธรรมชาติแล้วถ้าลมมันเข้าไปแล้วมันจะออกมาเองไม่ต้องไปดันมันออกมันก็ออกแต่ตอนที่จะเอาลมเข้านี่แหละมันต้องพยายาม คนที่พยายามนะไม่ใช่คนธรรมดานะที่นี่นะไม่ใช่คนธรรมดาเป็นคนที่เคยฝึกเป็นคนที่เคยหัดเคยปฏิบัติมาแล้ว เคยฝึกเคยหัดเคยปฏิบัติมาแล้วจึงทำอย่างนี้ได้จึงทำอย่างนี้ได้ นี่อาตมาภาพก็ฟังท่านพูดเนาะฟังท่านพูดไปเทศไปเทศไปอ้าวมันน้อมไปถึงตัวเอง น้อมไปถึงอะไรถึงตอนที่มันก็เป็นอย่างนี้เหมือนกัน มันเคยเป็นมาตอนนั้นบวชได้ประมาณ4 พรรษา บวชได้ประมาณ4 พรรษาก็บวชอยู่กับหลวงพ่อพระครูประหลัดหนูศิลป์ญาณสังวโรผู้ที่ท่านพูดเรื่องนิพพานนั่นแหละพูดถึงความว่างเรื่องนิพพานนั่นแหละ อาตมาภาพก็บวชอยู่ที่นั่นแหละบวชได้4 พรรษา4 พรรษาคืนหนึ่ง คืนหนึ่งนะเป็นตอนกลางวันหลวงพ่อก็พาไป ทำนั่นทำนี่พอตกกลางคืนมาก็ไปส่งน้ำค่ำมาแล้วไปส่งน้ำ ก่อนจะพักผ่อนก็นั่งภาวนานั่งภาวนาแล้วก็ กำหนดแผ่เมตตาแล้วก็ล้มตัวลงแล้วก็นอนนอนนี่ก็ภาวนานะภาวนาอะไรพุทโธนั่นแหละที่เคยทำมาลมหายใจเข้ากำหนดพุทลมหายใจออกกำหนดโธไม่รู้ว่านานสักเท่าไหร่แต่มันหายใจไม่ออกที่นี่นะ พอมันหายใจไม่ออกเท่านั้นแหละ ความรู้สึกมันไปอยู่หน้าต่างนั่น ไปอยู่หน้าต่าง ไปเหมือนกับว่าจะกระโดดออกไปข้างนอกไม่รู้จะไปไหนแหละมันอยู่หน้าต่างความรู้สึกนะเป็นภาพตัวเราเองนั่นแหละนั่งอยู่ที่หน้าต่าง มองมาดูตัวร่างของเรานี่มันนอนอยู่ที่กุฏิกุฏิก็ไม่ใหญ่เนาะกุฏิเล็กๆมองมาเห็นกุฏิเห็นนอนอยู่กุฏิไม่กระดุกกระดิกนะไม่กระดุกกระดิกแต่มันมีสายอันหนึ่งดึงกันอยู่นี่ดึงกันอย่างไรมันเป็นสายหัวดึงไปหัวตัวดึงไปตัว เท้าก็ดึงไปเท้ามันดึงกันอยู่มันเป็นสายใสๆนะสายใสๆเหมือนใยบัวเราหักใยบัวหักก้านบัวหักออกมาดึงออกมามันจะเป็นสายอย่างนั้นแหละมันเป็นสายใสๆสายใสๆดึงกันอยู่ดึงกันอยู่ถ้าสมมุติว่าสายนั้นมันขาด สายนั้นมันขาดก็คือตายนะสายนั้นมันขาดก็คือตายเท่านั้น ที่คิดไว้นะถ้าสายนี้มันขาดก็คือตายถ้าเราเห็นเรานั่งอยู่หน้าต่างเนี่ย นั่งยองๆเหมือนกับจะกระโดดออกไปข้างนอกนะ นั่งอยู่ที่หน้าต่าง ความรู้สึกมันอยู่ตรงนั้นมันก็จะมองมาในกุฏิเนี่ยมันก็จะเห็นพระนอนอยู่ นอนอยู่ทีนี้ถ้าเราจะมาดูที่ล่างเรานี่มันหายใจไม่ได้มันหายใจไม่เข้ามันหายใจไม่เข้า เมื่อมันหายใจไม่เข้าแล้วมันทำอย่างไรที่นี่มันลมมันไม่เข้าพยายามเอาเข้ามันไม่เข้า ระลึกนึกถึงระลึกนึกถึงสิ่งที่เราเคยทำมาเราเคยทำมาแล้วก็ภาวนาพุทโธพุทโธนี่แหละพุทโธดูลมหายใจเข้าออกกำหนดพุทเข้าหายใจเข้าเนี่ยกำหนดโธหายใจออกนี่แหละเราก็ฝึกมาอย่างนั้น พอเราฝึกมาอย่างนั้นแหละก็ระลึกนึกถึงคำ พูดของพระอาจารย์ หลวงพ่อท่านเคยแนะนำไว้สมัยท่านบอกให้ ไปภาวนา ภาวนาท่านบอกไว้ว่าถ้ามันเกิดอะไรขึ้นในช่วงของการภาวนามันอาจจะเป็นผีก็ได้มันอาจจะเป็นอะไรก็ได้ในเรื่องที่มันจะเป็นไปนะหรือว่าสัตว์ร้ายก็ตาม ถ้ามันเป็นอย่างนั้นน่ะเมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วก็ ให้ระลึกนึกถึงฐานเดิมนะฐานเดิมของเราคืออะไรคือลมหายใจ อาตมาภาพระลึกได้อย่างนั้นก็ สืบลมเข้าไปสืบลมเข้าไปแรงๆหายใจเข้าไปพอหายใจเข้าไปท้องมันก็พองขึ้น พอท้องพองขึ้นนะไม่ต้องบอกว่าออกนะลมต้องออกมันออกมันดันออกมาเองมันนานไหมมันนานนานนะ ผ้าที่เราใส่ผ้าที่เราใส่นะมันเปียกเลยแหละมันดิ้นอยู่ทุรนทุรายอย่างนั้นนาน พอหลวงพ่อท่านพูดไปอย่างนี้โอ้มันอันเดียวกันเลยอันเดียวกันอย่างไรหลวงพ่อท่านหายใจเข้าเอาลมเข้าไม่ได้เอาลมเข้าไม่ได้แต่ด้วยการฝึกด้วยการหัดด้วยการปฏิบัติพยายามดึงลมเข้าไปพอดึงลมเข้าไปลมมันเดินได้ท่านก็เลยอยู่ได้ธาตุขันธ์ของท่านก็เลยอยู่ได้อันนี้เนี่ยนี่คือการที่เรียกว่าครูบาอาจารย์ท่านพูดไป มันตรงกับที่เราทำมันตรงกับที่เราทำ เราทำเนี่ยเพราะอะไรเราจึงทำมันทุกข์นะมันทุกข์มันจึงทำทุกข์อะไรทุกข์มันจะหายใจไม่ออกมันจะตาย ทุกข์มันจะตายมันก็เลยทำ เรื่องที่สองที่นี่เรื่องที่สองนี่ก็หลวงพ่อที่อาตมาภาพบวชอยู่ด้วยท่านเทศท่านก็จะเทศอยู่ประมาณนี้แหละเทศประมาณว่า นิพพานเทศประมาณว่าความว่างความว่างอาตมาภาพอยู่ด้วยหลายปีหลายปีมันก็จะได้ยินอยู่อย่างนี้ได้ยินอยู่อย่างนี้ ทีนี้หลังจากที่มาสร้างวัดป่าหนองไฮอำเภอดอนมดแดงนี่นะ ก็มีโอกาสได้ไปแสดงธรรมแสดงธรรมอยู่วัดวัดหนึ่งมันเป็นตอนบ่าย วันนั้นรู้สึกไม่สบายปวดหัว ปวดหัว ปวดหัวมากนะใครเคยปวดหัวมากนี่ก็คือ ได้เข้าโรงพยาบาลนะ ได้เข้าโรงพยาบาลบางคนไม่รอดเลยนะปวดหัวเนี่ยอาตมาภาพก็ปวดอย่างนั้นแหละ ปวดเหมือนหัวจะระเบิดเหมือนหัวจะระเบิดแต่ไปเทศตอนบ่าย เทศตอนบ่ายมันจะเทศได้ไหมหัวเราปวดขนาดนั้นนะพอดีมันมีเทศสองกัน กันหนึ่งท่านกำลังเทศอยู่พอดีอาตมาภาพ ปวดหัวขนาดนี้มันจะเทศได้หรือหลับตาไว้นะมันปวดมากเลย ปวดมากทีนี้ก็เลยระลึกนึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้านะคำสอนของพระพุทธเจ้าก็ครูบาอาจารย์ท่านก็เทศไว้เหมือนกัน ท่านเทศไว้มันระลึกได้มันขึ้นมาในความคิดในสมองของเรานั่นแหละ มันคิดว่าอย่างไร <coughs> มันคิดว่าอย่างนี้นะ คำสอนนั้นบอกว่าเธอจงมองโลกเป็นของว่างเปล่า มัจจุราชจะมองไม่เห็นตัวเธอแน่ พอได้ยินคำนี้แหละคำนี้มันผุดขึ้นมาอ้าวตัวเรานี่มันจะว่างได้ยังไง มันจะว่างได้ยังไงก็เคยฝึกมาบ้างพอสมควรแต่มันไม่เห็นหรอกบทมันจะเห็นคือมันทุกข์หนัก มันทุกข์หนักแหละมันก็เลยดับทุกข์ได้ดับทุกข์ได้ด้วยการภาวนาก็เห็นความว่าง ความว่างที่แรกมันก็อยู่ที่ท้องนี่นะมันอยู่ที่ท้องและมันก็ค่อยกว้างออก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 พอมันกว้างออกเท่านั้นมันก็กว้างไปหมด กว้างไปหมดต้นไม้ก็ไม่มีผู้คนก็ไม่มีหัวเรานี่ไม่มีเลยไม่มีหัว ไม่มีหัวไม่มีตัวไม่มีต้นไม้ไม่มีผู้คน ไม่มีผู้คนมันว่างอยู่อย่างนั้น ว่างอยู่อย่างนั้นประมาณ20นาที20นาทีแล้วก็เลยลืมตาขึ้นลืมตาขึ้นมันสำรวจตรวจตาดูที่นี่ตอนที่มันว่างนั้นหลับตานะหลับตามันว่าง แต่ลืมตาขึ้นมันก็เห็นนั่นแหละมันก็เห็นญาติโยมเห็นครูบาอาจารย์ มันเห็นอย่างนั้นแต่ว่าหัวที่มันปวดมันหายทีนี้ หัวที่มันปวดมันหายโอ้ความว่างมันเป็นอย่างนี้นี่เอง เพราะอะไรมันจึงเป็นอย่างนั้นล่ะเพราะว่าเรานี่มันอยู่บนความว่างนะ มันอยู่บนความว่าง ทำไมจึงบอกว่าเราอยู่บนความว่าง อยู่ในอากาศก็ว่าได้นะอากาศล้อมเราอยู่เราอยู่ในความว่าง อยู่ในความว่างแต่ทีนี้เราจะรู้ได้อย่างไรว่าตัวเรามันว่างลองแยกธาตุดู ลองแยกธาตุดูธาตุดินเอาไว้ส่วนหนึ่งธาตุน้ำเอาไว้ส่วนหนึ่งธาตุไฟเอาไว้ส่วนหนึ่ง และก็ธาตุลมเอาไว้ส่วนหนึ่งเป็นกองกองไว้ พอมันเป็นกองกองไว้อย่างนั้นเนี่ยมันจะว่างไหมทีนี้เนี่ย มองเข้าไปมันไม่มีอะไรนะไม่มีตัวไม่มีตนไม่ใช่เราไม่ใช่เขาไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคล มันก็ว่างอยู่อย่างนั้นนะนี่ใครเคยเห็นบ้างล่ะถ้าไม่เคยเห็นลองฝึกดูนะ มันไม่มีทุกข์นะตอนนั้นนะมันไม่มีทุกข์แต่มันเห็นความว่างแต่ถ้ามันไม่เห็นความว่างมันจะทุกข์หนัก ในวันนั้นมันจะทุกข์หนักทุกข์อะไรล่ะทุกข์เพราะปวดหัวนี่แหละมันปวดหัวพอมันปวดหัวปวดหนักนะปวดหนักมากเลยไม่ใช่ปวดธรรมดานี่ก็เป็นครั้งที่สองแล้วครั้งแรกก็เหมือนกันนะครั้งแรกนี่หายด้วย พุทโธ หายด้วยพุทโธนี่ก็คือปวดมา3 วัน ปวดมา3 วันช่วงที่มันปวดหัวนี่คือช่วงที่มันไปสร้างวัดใหม่ๆ ไปสร้างวัดใหม่ๆมันมีเรื่องมากมายนะเรื่องอบรมพระภิกษุสามเณรอบรมญาติโยมนี่ธรรมดาอบรม พระภิกษุสามเณรเนี่ยก็ ก่อสร้างด้วยจะทำอันนั้นจะทำอันนี้เนี่ยถ้าได้ปวดหัวแล้ว2 วัน 3 วันนะ3 วันแล้วมันยังไม่หายพอไปบิณฑบาตทีนี้ไปบิณฑบาตมันไปไม่ได้ ไปเดินไปแล้วมันปวดมากพอมันปวดมากก็เลยเพ่งเข้าไปในสมองเนี่ยพอเพ่งเนี่ยเข้าไปในสมองตอนนั้นสมองเกิดว่างขึ้นมา ว่างขึ้นมาว่างขึ้นมา หลังจากนั้นก็เลยเดินกลับวัดนะเดินกลับวัดนะก็ภาวนาพุทโธนี่แหละ ก้าวขาขวาไปก็พุทก้าวขาซ้ายไปก็โธประมาณกิโลกว่าๆก็ถึงวัด มาสำรวจดูตอนไหนดีนี่มันสำรวจดูตอนที่จะไปฉันจังหัน พอสำรวจดูตอนนั้นแหละไอ้ที่ว่าปวดมา3 วันหายเป็นปิดทิ้งเลยอย่างนี้แหละมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะญาติโยมมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังนี่แหละอย่าบางสิ่งบางประการ ได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยฟังแต่สิ่งใดได้เคยฟังแล้วก็ชัดขึ้น ชัดขึ้นแล้วก็ไม่สงสัยไม่สงสัยสงสัยในอะไรสงสัยในคุณของพระพุทธเจ้าสงสัยในคุณของพระธรรมสงสัยในคุณของพระสงฆ์ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่ถ้ายังสงสัยอยู่มันก็ยังห่างจากธรรมะ ถ้าไม่สงสัยในคุณทั้ง3อย่างนี้เราก็จะเป็นผู้เข้าถึงธรรมะนะธรรมะที่เอามาให้วันนี้คืออะไรนะที่นี่อ้าวคืออะไรสรุปให้ฟังเลย สรุปให้ฟังอันแรกนะก็คือมงคล มงคล พาญาติโยมนะพาญาติโยมคิดให้ตัวเองนั่นได้มงคลอย่างน้อยอยู่5ข้ออย่างน้อย5ข้อ ในบางคนในมงคล38ประการนะอย่างน้อย5ข้อ ข้อที่1ได้รับความ เคารพได้รับความนอบน้อมก็พวกเรานี่แหละเคารพนอบน้อม ข้อที่2ก็คือเราทั้งหลาย เป็นผู้ว่าง่ายสอนง่าย บอกให้ทำอะไรก็ทำบอกให้นั่งฟังธรรมก็นั่งบอกให้เดินก็เดินบอกให้หยุดก็หยุดบอกเข้าเตี๋ยวก็เข้าเนี่ย เพราะมันเชื่อแล้วไงมันนอบน้อมแล้วมันก็เลยเชื่อฟัง เชื่อฟังแล้วก็เป็นคนสันโดษนะทำเป็นคนสันโดษยินดีในของที่มีอยู่ก็ของมีไม่มากเราก็อยู่ได้เนี่ยสันโดษ เมื่อสันโดษแล้วก็เป็นคนกตัญญูกตัญญูก็คือรู้คุณนะรู้คุณของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ หลวงปู่ชาหรือว่ารู้คุณของพระพุทธเจ้าคุณของพระธรรมคุณของพระสงฆ์ และก็ได้ฟังธรรมธรรมที่เอามาให้วันนี้ก็คือสองประสบการณ์ สองประสบการณ์เกิดขึ้นจากการภาวนา รอดพ้นมาจากหนึ่งความตายสองรอดพ้นออกจากการทุกข์ ทุกข์ทรมานทรมานอะไรทรมานหัวหัวปวดปวดเหมือนจะระเบิดแต่มันหายเป็นปลิดทิ้งเพราะอะไรเพราะทำจิตให้ว่าง ว่างจากอัตตาตัวตนว่างจากเราจากเขาไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลไม่มีตัวไม่มีตนมันจะเอาอะไรมาปวด อันนั้นวันนี้ก็ก่อนที่จะ จบนี่ก็ขออภัยญาติโยมเป็นอย่างมากนะ ตั้งนะโมเกือบไม่รอดเพราะว่ามันเป็นอะไรก็ไม่รู้ของมันแหละแต่ขออภัยไว้ก่อน พอได้เล่าธรรมะเท่านั้นแหละมันไปเลยไม่หยุดก็ได้ แต่ถ้ายังไม่ได้เล่ามันจะเป็นอย่างนั้น ขออภัยและก็จะขอบอกบุญไว้ด้วยนะบุญถ้าใครยังสงสัยอยู่ อยากจะไปสอบไปถามไปอะไรก็ไปปฏิบัติธรรมนะ วัดป่าหนองไฮ ตำบลท่าเมืองอำเภอดอนมดแดงจังหวัดอุบลราชธานี ปฏิบัติธรรมประจำปีวันที่27มกราคมถึงวันที่1กุมภาพันธ์ ของทุกปีนะใครเคยไปแล้วก็ไปอีกแต่ใครยังไม่เคยไปก็ไปดูก็ได้นะ ไปดูก็ได้อำเภอดอนมดแดงมดแดงมันตัวใหญ่ขนาดไหนไปดู ดูที่ไหน <laughs> ดูที่วัดป่าหนองไฮ ฉะนั้นวันนี้ก็เลยพูดธรรมะให้ฟังประมาณนี้ก็ขอความสุขสวัสดี ความเป็นผู้มีศีลความเป็นผู้มีธรรมความเป็นผู้ได้บรรลุธรรมจงบังเกิดมีกับศรัทธาสาธุชนทุกท่านทุกคนเทอ
สาธุ พวกเราเตรียมตัว กราบ ท่านพระอาจารย์ พระครู สุภัทรธรรมโมภาสหรือว่าพระอาจารย์สัมพันธ์สุภัทโทวัดป่าหนองไฮ อำเภอดอนมะแดงจังหวัดอุบลราชธานีก็ได้แสดงธรรมให้เราฟังไปแล้วนะ ก็จะเกิดความซาบซึ้งแล้วก็มีความ กำลังใจอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันในการประพฤติปฏิบัติ